กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม FIFA Online 3 เช่นเคยครับ วันนี้ผมมาแลก shell กับเปิด EP นะ EP Special กล่องละ 10 บาทมั้ง เออ ใช่ โอเคครับ ผมจะมาเปิดแลก shell ก่อนละกันครับแลก shell อธิบายก่อนเลย ก็เหมือนเดิมๆครับ เติมสะสม 150 ได้ 2 อย่างครับ ขั้นแรกครับ เติม 50 บาทครับ จะได้ 06 เดี๋ยวว่า 06 06U ครับ เบส 30 บวก 3 ถึงบวก 6 ครับ แล้วก็นี่เลยส่วนลดคูปอง 30% ทุกปี 1 ชิ้นครับ ส่วนถ้ายอดสะสมครบ 150 ครับ หรือ 225 shell จะได้รับ 06WC ครับ บวก 3 ถึงบวก 6 แล้วก็อีก 20M ครับ ส่วนวันนี้อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไง EP Special เปิดให้ดูกันเล่นๆครับว่าโอเคเปล่า 15 อันครับ มาเปิดนี่ก่อนปีไหนก็ดีอะ06 ผมว่า 06 นี้น่าจะตัวถูกกว่านะ ใบแรกครับ ไปโพดอสกี้ครับ 8 ล้านเอง ใบต่อไปครับ ปีนี้น่าจะนักเตะแพงหน่อยครับ บวก 3 ถึงบวก 6 ฮึบอินซากี้ครับ ได้อยู่นะ 45 ล้าน มา ต่อนี้ดีกว่าครับ เป็น EP Special ครับ โอ้ผมจะมาเปิดดูครับว่า 3M กับ 5M จะออกเยอะไหม ยังไม่เห็น 3M เลยครับ เปิด 15 อันครับ โอ้ ได้อยู่นะเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ มันต่ำสุด 3M ใช่ไหม โอ้ 7M ออกรัวๆเลยครับ 5M ครับ โอ้ ส่วนมากที่ผมเห็นจะเป็น 7M กับ 10M มากกว่านะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2 4 โอ้ 30M โถ่ยมาไงเนี่ย ไม่คุ้มแล้วครับผมว่า 30M ไปอีกทีนึง นี่ไงครับ 3M ต่ำสุด โอ้ หลังๆก็ 3M รัวๆเลยครับ โอเคครับ มาเสร็จเรียบร้อย นี่ครับได้ 30M มาอันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมรวมนี่ก่อนดีกว่าครับ รวมตังตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยไปคิดอีกทีแยกตรงนู้นน่าจะประมาณ50กว่า M ครับ สักครู่ครับเดี๋ยวมา โอเคครับเงินที่ผมรวมได้ครับเมื่อกี้ที่ผมนะได้มาจริงๆ 20M ผมมีแค่อันเดียวนะครับแต่ของกิจกรรมที่แล้วผมยังไม่เปิดเลยครับดองไว้ ได้ทั้งหมด 187M ด้วยกัน ก็ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้ไม่เจ๊งด้วย แต่ผมว่านักเตะเจ๊งอยู่นะไปดูนักเตะกันก่อนครับ นักเตะอยู่ไหนวะจัดการที่ นี่ครับ45ประมาณ53 ล้าน6แสนครับใช่ครับ นักเตะได้มา53 ล้าน6แสนเองครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันครับมาเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเช่นเคยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามที่ Channel ผมหรือ Facebook ผมครับสัมผัสคุงครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเจอกันครับสวัสดีครับ